สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากซีรีส์วายเรื่องซังมินดินเหนียวนะคะ และนี่ก็เป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีครับ ผมเพชรรัตนานะครับ รับบทเป็นดินเหนียวครับ
สวัสดีครับผมชื่อซังมินครับรับบทเป็นซังมินครับ
สวัสดีครับผมรัชพลนะครับเป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ซีรีส์มีกระแสออกมาแล้วบ้างเนี่ยค่ะมีผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็คือว่าซีรีส์วายซังมินดินเหนียวเนี่ยยังไม่ได้ on air เลยนะคะ แต่ว่ามีแฟนดอมแล้ว แล้วก็ตามไปอีเวนท์ทุกที่เลยตามไปกรี๊ดอย่างเช่นวันนี้นะคะ เป็นงาน New Journey ของช่อง เก้า น้องๆก็ตามมาคือแบบว่ารอไม่ไหวแล้วที่จะให้ออกอากาศนะคะ คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ
อย่างกระแสน้องซังมินอย่างเงี้ยค่ะดังมากตอนนี้น้องเขารู้สึกยังไงบ้าง
ซังมิน how do you feel about you right now very famous in Thailand?
เอ่ออืมทุกวันมีความสุขมากเอ่อคนเยอะมาก and then เอ่อทุกคนบอกว่าซังชื่อซังมินมีความสุขมาก
ทุกคนเรียกชื่อซังมินเวลา
เขาก็ ใช่เขามีความสุข
ใช่
ไปไหน
มากเพราะว่าได้ยินชื่อตัวเองจากเวลาที่แฟนๆเรียกในประเทศไทยทุกคนรู้จักก็คือดีใจมากๆค่ะแล้วน้องเพชรล่ะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างเป็นพระเอกแล้วนะ
ครับ
ก็ต้องอย่างแรกเลยรู้สึกขอบคุณแฟนคลับพี่ซังมินครับ เพราะว่าทุกคนช่วยกันโหวตให้ผมได้เป็นนายเอกของพี่ซังมินครับ แล้วก็ดีใจที่เขาแบบตามมาทุกอีเวนต์เลย แล้วก็แบบให้กำลังใจพี่ซังมินแถมก็ยังให้กำลังใจผมอีกด้วยครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ซีรีส์ยังไม่ได้
ค่ะ
on แล้วการถ่ายทำล่ะคะเราถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราถ่ายไปเอ่อสิ้นสุดการถ่ายทำแล้วตอนนี้เป็น post production กำลังตัดต่ออยู่นะคะแล้วก็อ่าในฐานะผู้กำกับเนี่ยดูถึง อี พี เจ็ด แล้วแล้วเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็ใกล้จะเป็นตอนอวสานในสำหรับการตัดต่อก็รู้สึกว่าสนุกทุก อี พี เลยอยากให้ทุกคนติดตามชมครบรสชาติเป็นซีรีส์วาย feel good นะคะมีทั้ง romantic comedy ค่ะแล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่ก็แสดงความสามารถกันเต็มที่เรื่องนี้ค่ะ
มีอะไรแอบ spoil เกริ่นๆให้หน่อยไหมคะ
จริงๆแล้ว feel good เนี่ยไม่ได้ feel good อย่างเดียว feel good หน้าจอโทรทัศน์แต่ว่า love scene ก็ค่อนข้างหนัก ซึ่งเราเก็บไว้เป็น uncut นะคะ เพื่อที่ไว้ลงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วก็สามารถที่จะ subscribe แล้วก็ไปดูกันได้โดยเฉพาะเลยเฉพาะฉาก love scene เนาะ They want to know about love scene again.
อ่าใช่ครับ
อ่า Can you talk about love scene?
เอ่อ in เอ่อซังมินกับดินเหนียวมีเอ่อเอ่อ romance romantic and then sexy and then สนุกตลกเอ่อ or มีครับ
อ่านะคะพี่เพชรล่ะอยากพูดอะไรถึง love scene หน่อยไหม
ยืนยันคำเดิมครับว่าเกิดมา ยี่สิบสอง ปีไม่เคยเห็นท่าอะไรแบบนี้เลยครับ
ก็มีครบทุกกระบวนท่าถ่ายๆอยู่พระเอกของเราก็คือตะคริวกินนะคะเพราะว่าถือว่า love scene เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะคะสำหรับซีรีส์วายของประเทศไทยค่ะ
แล้วเรื่องภาษาล่ะคะมีปัญหาไหมในกอง
อ่าพูดไทยยากไหมพูดไทยยากไหม when you when you acting?
เอ่อ ใช่ครับเอ่อซังมินกับดินเหนียวซังมินพูดไทยเยอะมาก
อ่า
ครับ
เขาเขาจะต้องซ้อมเยอะมาก
ยากไหมยากไหม
ยากไหม difficult hard
อ๋อ
อืม
เออไม่อยากครับแต่แต่นิดหน่อยนิดหน่อยเออไม่อยาก
ไม่ยาก
ไม่อยากนิดหน่อยแต่ซังมินทำได้ครับ
อ่า อ่า
ฝึกนานเนี่ยค่ะภาษาไทยน้องก็ฝึกภาษาไทยนาน
จริงๆแล้วอ่ะเขาพูดได้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าบทเนี่ยต้องแปลเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็เป็นคาราโอเกะภาษาไทยเพราะฉะนั้นเขาต้องไปจำอ่าทั้งเข้าใจด้วยแล้วก็จำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาเตรียมตัวสำหรับการท่องบทประมาณสามเดือน right three months
ใช่ครับ
memorizing all the Thai
ใช่ครับ
yes
แล้วแผนการ on ล่ะคะเรามีแผนการ on
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิ้นปีหรือต้นปีนะคะแล้วก็ช่วงธันวาคมเราก็จะเริ่มโปรโมทจะมีอ่าแคมเปญที่จะพา เอฟ ซี เนี่ยมาดู first อี พี อี พี episode แรกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อ่าอ่าส่วน streaming platform ก็คือเดี๋ยวอาจจะบอกปีหน้าว่าเป็นที่ไหนนะคะค่ะ
ค่ะยังไงให้ฝากแต่ละคนฝากซีรีส์ค่ะ
อ่ะให้เพจฝากได้ไหมจำได้ไหม
ก็ ฝากซังมินดินเหนียวด้วยนะครับมีนักแสดงอีกอีกหลายคนมากที่น่ารักมากๆครับอยากให้แบบทุกคนเปิดใจดูนะครับโปรโมทซีรีส์
สักนิด
ใช่ฝากซังมินกับดินเหนียวด้วยนะครับทุกคนครับผมรักคุณมากทุกคน
ช่องเก้า
ฝากด้วยนะคะ
ช่องเก้า
ครับ
กด
ผมรักช่องเก้า
อ่า
เก้ากดสาม
ช่องเก้าก็สามสี
ช่อ่งเก้ากดสามสิบค่ะซังมินดินเหนียวค่ะขอบคุณค่ะทุก
ทุกคนสามศู นย์
ขอบคุณนะคร
คน
ขอบคุณม
ับขอบคุณคร
ขอบคุณค่
าก
ับ
ะ
เก่งนะคะเก่งค่ะเก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ